มีให้เจ้าขึ้นไปบ้านสถานท่องของเก่า
เล บัดนี้ นา คักแล้วเดือ มัน คัก ปานเหวนา แล้วตั้งบ้านเอ้ย ตึกเหยื่อ มา ดูหลัง และหน้า กะเลยซ้ำตึกยากพอ ย้อนความหิวเอาการโด พอ ตึกจองเลยหันหลัง น้ำตาพัง บาดเจ็บ ถูกจังว่าเป็น พอ หิว
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นกลับไปบ้านเฮาซะก่อนถ้าข่อยอยู่พุ่น
น้ำตาของ ตกขึ้น
ล้มลงหันล้มลงหันล้มลงหันตายไปนำแม่ใหญ่หวดซะกะแล้วซะเจ้าหันน่ะ
เยือละสงโตลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นนั่ง
โหว่าเจ้าของมายากลำบากยังมายากผู้อื่นอยู่มาขอข้าวขอน้ำอยู่ว่าดีแม่
แม่ใหญ่เอ้ยชาญพายเรือ บ่อดฟัง เหยียบหัวเรือ กระโดดขึ้นละบ่ถึงซ้ำตาพัง ชน แม่ เลี้ยงไก่บักโจรละคนเหงื่อจนมันพี
ไปซอยคารถเล่าเนี่ยใหญ่
โลดบ่มี เสียงอัน ย้อน ใจมัน กินพอ เดียว
ลุกขึ้นลุกขึ้นปู่ย่าข่อยสิมาเห็นเพิ่นสิมาเห็นสารขานของเจ้าลุกขึ้น
นอเอ้ยนอนิลเกวมองเห็น แม่ไหล
ไปส่งค่ารถเล่าแน่ยายพ่อได้ซื้อปิ้งไก่นำทางนี้
มา หลายตัวคนบ่เลี้ยง ย้อนมา นั่นเอาบ่เป็น เห็นแล้วละบาดนี้ ยากเลี้ยงไก่ บ่มีขา เลย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นจะมาลำดีลำไล่อยู่นี่ลุกขึ้น
เพราะว่ามันบ่เห็นคน ถ้าเข้าสาร ที่เอา เลี้ยง เปียงพอได้เอากาย อาศัยมัน เพื่อขัน สูง เอาทางป่าทางดง เพื่อประสงค์ปลูกใหม่ บักแตงเต้าไว้เพื่อกินเนมนะตามมุกโพผาดสิ้นกะวังใสให้มันสวยนะเต กาบสวย ถึกลูกกาดสิ้นไหม จนเบิดเพียง
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นจะมาให้อ้อยให้อิงอยู่นี่ลุกขึ้น
เลี้ยง ลูกมา แม่หวังเพื่อ เลี้ยงลูกมา แม่หวังเพื่อ ยามตาย เอ้ย น้อเจ็บป่วย
ตายแทนผู้เพิ่นดี
น ไว้หัว กระดูกกลาง เวลามวยว่าไว้พันเลย และบัดนี้ตกบอนมา ลูกมาบัลละพ่อ แม่น้อง
ยังว่าข่อยสิไปยามไปเยี่ยมอยู่บ่แม่นว่าข่อยบ่ดูบ่เล
อ้อมจวนละโซ บ่มีหยังกระดูกหนังนอติดเนื้อ
ถ้าลูกถ้าเต้าอยู่บ้านมันเป็นหยังหอบสังขารเจ้าของมาอีหยังหัวมาลำบาก
เพีย นหลายเด้อ เพียจนสายตาสั่นละเบิดแหงดันเอ้ย จนปากขาว จนปากขาว
ไปอยู่น้ำแม่ใหญ่ประมุ่นผุนไปโลกไปอยู่น้ำกันผุน
ปากตื่นอยากสิกาว
ล่มลงหันล่มลงหัน
ขอเขากิน
ล่มลงหัน
นี่ล่ะ แม่ขอเขากินจากปั่นพ่อมีเหียมีแหงยางกลับบาทได้ลูก
แล่นเขาคว้าพองี้จง
ปากขึ้นอยากสิกาวขอเขากินน้ำลูกหน่อยพัดไป จอยบอกไว้ หลัง ละ ลากเทียดบ่ถึงอีกสาม เทียดบ่ถึงอีกสาม ว่าสิบพาดเป็นล้นสอง พี่ บ่มอง น้องบ่สนละจางแม่นสนลาโวนอาย โยมผู้ฟังทั้งกาย แม่นลูกไผ่ เด่นโน
เอาให้เล่าในใหญ่ ให้เล่าไปคารถนำทางในใหญ่
แม่ลูกไอ้เดโน เป็นคือลูกพ่อยเนบอ พ่อยเนบอ ลูกที่แม่ลืมพ่อ มีบ่นบานนี่อดลองสิดอกเบิ่งโดน ลูกของชาละจางแม่นมันนี่บอกหูมีแต่ไหลกับใส่หัวนะ ว่า อาศัยการเลยมีดเพียดบ่ถึง จึงลง บ่มีของบ่มีข่าว เสี้ยวย่างประทังชีพหรือผู้ฟังนั่งอยู่นี่เห็นใจคอยกับปอนมา เน่
ปอนไปให้เล่าในยายให้เล่าซื้อกาแฟในยาย
โอ้ยเดโน ลาก่อนเด้อ ลาก่อนเด้อลูกลา เจ้าผู้ขาดอกฟันสูง เมียเกียกตัวมอยู่ คือควาย ก็อวยคืน ให้นาง ลาง ขอให้เรื่องเรื่องเหลี่ยมคือแสงมานิโทษเมียบอกโกดพวกเจ้าแต่เพียงน้อยต่อเม็ดงา ให้มี สุขล้นฟ้าเด้อแก้วข้าดอกคำเสนละแม่สิโจรพ้นทุกข์เสียทุกข์ตายก็ตามแล้ว พอฟ้าเหลว เดินกาเปียวเมืองบาน จันละทากทาง กำมัน เก่า กำมัน เก่า ไปตามเสียนของผู้เฒ่า ให้สองเจ้าคงจะเลือนดึกคำเตือน ว้าวแต่เพียงตอนนั้นละก้มหน้ายังขอทานไป ละเพื่อประทัง ชีวิตเพื่อประทัง ชีวะ ไว้ ผู้ใจดีเปิ้นกาย อีกเงินคำปันเก่าปนปันเก่าปน ทั้งเสื้อผ้า อาภรณ์ จะเลินสุขเด้อพวกทานพุทธานเลวให้อยู่ดี เนาะให้มีสุขในชาตินี้และชาติหน้าสุขสมนะอย่าได้จมทาเวง ดังฉัน ในตอนนี้ มีลูกดี นอหลายล้น ลูกทุกคน ให้เมา ง่าย อย่าได้เป็นละคือยาย ตายบ่มีผู้สิเก็บกระดูกกลางคือคำอ้างที่เก่าไทยนะอย่าเลี้ยงไก่เอาไว้จนโตใหญ่บ่มีคันแนมนะอาจสัจจันเดโน โลดบ่มี โตขัน อ่อน ว้าวตามพ้องเมืองบ้านแม่เลี้ยงมา ออกจนใหญ่ ลูกบ่เอาใจใส่ ป้า แม่ทิมบ่รับเลี้ยงบัดยามเท่าบ่ลำแยง ยายจันจนรู้แจ้งในเรื่องปีสันนามนะ ยายโศกา ลูกมีสุขทุกข์บ่มี ดอกยาม วาง เดินทางไกล แห้งเลยลาความ ชาลาลา พัดลา พัดลา อ่อน พัดลา แม่ใหญ่เอ้ย อีกโลกพาย เลียนแสกสอน นอนตายเลงนับ อยู่ปัวเดียวนั่นละนิม นา สถาน โอ้ ย โอ้ ย โอ้ย น้อย น้อย น้อ
เดินทางไกลแห่งเลยลา ความจะลากะอิดอ่อนยาย